สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ BMW 318i คันนี้เป็น E36 โฉมนกแก้วปี 1997 ครับ เป็นเครื่อง 1800 cc M43 เครื่องดีมากๆ เกียร์อัตโนมัติ ติดแก๊สหัวฉีด AC ลงเล่มเรียบร้อยแล้วครับ เพิ่งเปลี่ยนหม้อต้มมาใหม่ใช้ได้อีกยาว เครื่องเดินนิ่งเรียบไม่มีสะดุดใช้ได้ทั้งสองระบบรอบนิ่งเนียน ชุดแต่ง AC รอบคัน แอร์เป็นดิจิตอล ช่วงล่างนิ่มๆ ซ้ายขวาไม่มีดัง ล้อแม็กขอบ 17 HM1 เฮอร์แมนแท้ ออฟลึกสวยๆ ยางดอกเยอะใช้ได้อีกยาว ภายในสวย เบาะหนังสะอาด คอนโซลสวยเดิม แผงประตูสวย เสา AB สวยๆ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ครบปกติครับ เอกสารชุดโอนมีครบ รถพร้อมใช้งาน ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้ว เดี๋ยวมีคลิปให้ดูต่อนะครับ
ครับวันนี้วันที่ 28 กรกฎาคม 2565 วันนี้ขอนำเสนอรถ BMW E36 นกแก้ว 318i นะครับ คันนี้เครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิม 1,800 M43 นะครับ สีบรอนซ์เงินก็มีชุดแต่ง AC นะครับ มีไฟวงแหวน นี่ครับ สภาพก็จะประมาณนี้ กระจก M นี่ครับ ชุดแต่ง AC รอบคัน แม็ก เฮอร์แมนครับ HM1 แท้นะครับผม นี่ครับ พร้อมใช้ครับคันนี้โหขับทางไกลสบาย ติดแก๊สหัวฉีด LPG หม้อต้มเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับผมแอร์ก็คือเปลี่ยนแผงแอร์ทำแอร์มาใหม่หมดนะครับ สภาพคือพร้อมใช้นะครับ พร้อมใช้สภาพโดยรวมถือว่าสวยครับ ถือว่าสวยพร้อมใช้มากแม็กขอบ17นะครับแม็ก HM1 นะครับ นี่ครับเดี๋ยวดูด้านหลังก่อนเลย นี่ครับ ชุดแก๊สนี่ครับเพิ่งเปลี่ยนหม้อต้มมาใหม่ นี่หม้อต้มอยู่ในนี้เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับยางอะไหล่มีครบนะครับ นี่ครับไม่ลงไม่แรง มีครบครับ นี่ครับ เครื่องมือกระเป๋าเครื่องมือก็ครบนะครับ ทะเบียนกรุงเทพนะครับ ภายในสวยกิ๊บครับ ภายในสวยภายในดำนี่ดูครับ ภายในเรียบร้อยมาก หนังดำแท้นะครับ นี่ดูครับ คอนโซลก็สวยครับ แอร์ดิจิตอลคันนี้ พวงมาลัยแอร์แบ็ก ABS พวงมาลัย4ก้านนี่ครับ สีสวยดูครับ โอ้สวยมาก นี่ครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ชมนะครับ นี่ครับ ที่วางแก้วมีครับเท้าแขนมีครับ สวยๆเลย เครื่องนิ่งๆนะครับตอนนี้ คือใช้ได้2ระบบครับทั้งแก๊สทั้งน้ำมันนะครับ นี่ครับ โอ้สวยงามนี่ครับ หม้อต้มเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับเดินเรียบนิ่งๆนะครับไม่มีสะดุดนะครับ ขับทางไกลสบายนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สภาพสวยครับพร้อมใช้งานครับ ใครได้ใช้ไปถือว่าคุ้มนะครับราคาไม่แพงนะครับ ผมขายอยู่ที่ตั้งอยู่ที่79นะครับผม โอ้ราคานี้คือบอกเลยว่า คือหายากนะครับ นี่ครับมีแก๊ปหลัง มีครับ สวยๆครับผม ใครสนใจทักมาได้ครับสวยเลยครับ ขอบคุณครับ